นักศึกษาวิชาทหาร องค์การรักษาดินแดน ฝึกฝนทุกคนรู้จัก ให้รักแผ่นดินดินแคว้นเป็นปึกแผ่นแดนไทย ยามที่เราร่วมลงความมีชีวัน เคียงกันทุกคนร่วมใจ ต้องเตรียมของความเกรียงไกร เลือดไทยยอมดีทุกคน เราพร้อมผจญผู้ลุกลาน ไทยมีชาติศาสนามหากษัตริย์ เกียรติประวัติเลือดไทยห้าวหาญ ชื่อไทยอยู่คู่ฟ้าชั่วกาล เรานักศึกษาวิชาทหารจะรักษาสถาบัน เราเหล่านักศึกษาวิชาทหาร ร่วมใจสามัคคีกัน เลือดไทยมิได้ไว้วัน รวมกันรักษาดินแดน เราหวงแหนแผ่นดินไทย ทหาร ช่วยสืบสานวัฒนธรรมคำสั่งสอน เกียรติยศปรากฏมาอย่างถาวร สถาวรโชติช่วงชัชวาล รู้หน้าที่มีความรับผิดชอบ ตามระบอบผู้นำสมัครสมาน น้องเคารพพี่ที่ดูแลน้องจนเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ลูกผู้ชายใจอดทน รู้รักรู้รักสามัคคีสามัคคีวินัย เสียสละได้ไม่ย่อท้อขอฝึกฝน พนสทวนยพยานตน ขอเป็นคนดีงามตามคันลอง จะรักชาติศาสนามหากษัตริย์ จะเคร่งครัดในระเบียบเทียบทั้งของมายุรีคนนี้แน่เป็นแม่กอง ทุกคนต้องเคารพรักและภักดี กองพันวังน้ำเย็นวิทยาคม ก็อบรมบ่มนิสัยไม่แบ่งสีนสทวนยทุกชั้นปี เป็นน้องพี่ที่สุขสันต์นิรันดร รู้รักรู้รักสามัคคีสามัคคีวินัย เสียสละได้ไม่ย่อท้อขอฝึกฝน พนสทวนยพยานตน ขอเป็นคนดีงามตามคันลอง จะรักชาติศาสนามหากษัตริย์ จะเคร่งครัดในระเบียบเทียบทั้งของมายุรีคนนี้แน่เป็นแม่กอง ทุกคนต้องเคารพรักและภักดี กองพันวังน้ำเย็นวิทยาคม เฝ้าอบรมบ่มนิสัยไม่แบ่งสีนสทวนยทุกชั้นปี เป็นน้องพี่ที่สุขสันต์นิรันดร